คุณกำลังมองหาที่ดินสวยสำหรับการลงทุนที่คุ้มค่า หรือว่าการสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยกับครอบครัวที่อบอุ่น วันนี้เรามีที่ดินแปลงสวยขนาด หนึ่ง ไร่ใกล้กับสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์ เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร เดินทางสะดวกไม่ว่าจะเข้าออกทางถนนพหลโยธิน หรือว่าทางถนนลำลูกกา ที่ดินแปลงงามที่พร้อมให้คุณมาเนรมิตเป็นบ้านพักสุดหรูเพื่อครอบครัว หรือว่าจะก่อสร้างเพื่อทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์หอพักตึกแถวก็สามารถทำได้ พื้นที่รวมกว่า หนึ่ง ไร่ แปลงสี่เหลี่ยมขนาดสวยพร้อมให้คุณพัฒนาได้เลย ที่ดินถมไว้เรียบร้อย ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงมุมติดถนนสองฝั่ง อยู่ในซอยลำลูกกาหนึ่ง สามารถเข้าออกได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทางถนนพหลโยธิน จากซอย เก้าสิบสี่ ซอย หกสิบแปด หรือไม่ว่าจะเข้าออกทางสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์ ออกทางลำลูกกาก็ได้ ที่ดินอยู่ในเขตผังเมืองสีเหลือง สามารถขออนุญาตก่อสร้างได้หลากหลายประเภท โดยทำเลที่ดีขนาดนี้ ราคาที่เสนอขายในวันนี้เป็นราคาที่ดีสุดที่คุณจะหาได้แล้วในละแวกนี้เลย ที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ตลาด ใกล้ห้างสรรพสินค้า และสถานที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมือง กองบัญชาการกองทัพอากาศ ตลาดสี่มุมเมือง ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต บิ๊กซี แมคโคร โลตัส และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ด้านสุขภาพในละแวกนี้ก็มีโรงพยาบาลชั้นนำมากมาย ให้ดูแลสุขภาพคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาล บีแคร์ หรือว่าโรงพยาบาล ซี จี เอช เราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสในการเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ โทรหาเราได้เลยในวันนี้ รับไปเลยส่วนลดพิเศษกว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาท จากราคาปกติ สิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท ลดเหลือเพียง สิบสองจุดหก ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าคุณจองและพร้อมทำสัญญาเลย เรายังมีของแถมพิเศษเพิ่มมากขึ้น โทรหาเราเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม